ยืนตรงพนมมือค่อยๆวาดมือไปข้างลำตัว แล้ววาดยาวขึ้นไปบนเหนือศีรษะลำแขนตรงเหยียดตรงค่อยๆพนมมือกลับมาที่เดิมหายใจเข้าค่อยๆพนมมือขึ้นด้านบนเหนือศีรษะแขนตรง วาดมือกลับมาที่เดิมค่ะ ค่อยๆหายใจเข้าค่ะ วาดมือขึ้นมองไปตามมือเลยนะคะ ก้มตัวลงไปด้านหน้าค่ะมือแตะที่พื้นด้านหน้านะคะหากแตะไม่ถึงพื้นขยับตัวไปที่พื้นด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ เอามือประสานไว้ด้านหลัง แล้วยกขึ้นแบบในภาพค่ะ ก้มตัวลงค่ะ ค่อยๆย่อลงต่ำวาดมือไปทางด้านหลังผ่านสะโพกขึ้นมา เหนือศีรษะ เริ่มใหม่ค่ะ วาดมือไปตามลำตัวมองขึ้นไปด้านบน ก้มลงแตะที่พื้น ประสานมือไว้ด้านหลังเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มลงหายใจออกค่ะ มือแตะที่พื้นด้านหน้าได้แตะนะคะ ยกแขนให้มากที่สุดนะคะ ยืดกล้ามเนื้อค่อยๆนั่งลง วาดมือผ่านลำตัวสะโพก ยกมือชูขึ้นเหนือศีรษะค่ะพยายามนั่งให้ต่ำที่สุด พยายามอย่าให้เข่าเลยปลายนิ้วเท้านะคะมองนะคะ ยกตัวขึ้นค่ะ เราจะทำท่านี้ยาวนานด้วยนะคะ ก้มลงค่ะ ใช้มือ วาดผ่านใต้ลำตัวผ่านสะโพกยกขึ้น ทำท่าย่อนั่งนะคะ ย่อให้ต่ำที่สุดค่ะค้างท่านี้ไว้ค่ะ ค้างท่านี้เอาไว้นะคะ ท่านี้จะทำให้หลังตรงนะคะ ยกขึ้นค่ะ นำมือทั้งสองข้าง ประกบไว้ที่พื้นนะคะทำท่าสุนัขค่ะ ขายืดตรงนะคะ ยืดลำตัว ไปด้านหลังให้มากที่สุดค่ะ มองไปทางด้านหลังค่ะ ค่อยๆยืดตัวขึ้นทำท่าแพลงค์ค่ะ มองไปข้างหน้านะคะ ลดตัวลงค่ะ ค้างท่าแพลงนี้ไว้นะคะ ปล่อยลำตัวลงค่ะ ยกหน้าอกขึ้นนะคะ มองขึ้นไปด้านบนค่ะ แขนเหยียดตรง ท่านี้เป็นท่างูค่ะ ค่อยๆก้าวขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะ ชันขาเอาไว้ ขาอีกข้างหนึ่งวางเรียบไว้ที่พื้นนะคะ มือจับที่หัวเข่าค่ะ ค่อยๆพนมมือขึ้นเอาไว้กลางหน้าอก หันไป ด้านข้างค่ะ มองขึ้นไปด้านบน ท่านี้จะลดความเกร็งตรงต้นคอ แผ่นหลังช่วงปีกหลังสะบัก ค้างท่านี้ไว้หายใจเข้าออกค่ะ กลับมาเอามือไว้ที่พื้นนะคะ เปลี่ยนสลับเป็นขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมาชันเข่าค่ะ เอามือประสานไว้ที่หน้าอกนะคะ ลำตัวบิดไปด้านข้างค่ะ มองไปด้านบนนะคะ ขาหลังเหยียดตรงค่ะ พยายามเหยียดขาหลังให้ตรงนะคะ เข่าอย่าเลยปลายนิ้วเท้านะคะ ในขาที่ชันเข่าเอาไว้ มองขึ้นไปด้านบนพยายามหายใจเข้าออก เอามือมาวางที่พื้นเหมือนเดิม ทำท่าสุนัขค่ะ กลับมาทำท่าสุนัขค่ะ ค้างเอาไว้ในท่าสุนัขนะคะ ยืดขาให้ตรง ยืดแขนให้ตรง โน้มลำตัวไปด้านหลังนะคะ มองที่พื้นด้านหลังเอาไว้ให้มากที่สุด เท้าตัวเท้าหน้าอกนะคะ แล้วทำท่าแพลงค่ะ ทำท่างูต่อค่ะ ค้างเอาไว้นะคะ ค่อยๆลด ค้างท่างูเอาไว้ค่ะ ค่อยๆลดลำตัวลงนะคะ มือชิดหน้าอกไว้นะคะ ลำตัวไว้พอประมาณ ยื่นมือทั้งสองข้างไปด้านบนนะคะ ของด้านหน้าเหนือศีรษะ ยกขาทั้งสองข้างด้านหลังขึ้นสูงเหนือพื้นนะคะ สักสิบหรือสิบห้าเซนติเมตร ทั้งมือและขาสูงเหนือพื้นนะคะ พยายามให้หน้าอกลอยจากพื้นค่ะ ในท่านี้นะคะ ยกลำตัวขึ้นทำท่าสุนัขค่ะ ทำท่าสุนัขมือเหยียดตรงแผ่นหลังแข็งแรงนะคะ มองไปด้านหลังที่พื้น ค่อยๆทำชันเข่าสลับขาขึ้นมาค่ะ ขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ขาหลังยืดตรงตั้งตรงเอาไว้นะคะ พนมมือขึ้นไว้กลางหน้าอกและยกขึ้นไปสูงเหนือศีรษะค่ะ ย่อลำตัวลงให้ได้มากที่สุดนะคะ มองขึ้นไปด้านบนหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้าออก มือประกบไว้ที่พื้นค่ะ ลดขาลง ทำท่าสุนัข ชันเข่าอีกข้างหนึ่งสลับอีกข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะ ขาหลังยืดตรงตั้งเอาไว้นะคะ ไม่วางเรียบไว้ที่พื้น ค้างท่านี้เอาไว้หายใจเข้าแล้วออกค่ะ ใช้มือแตะที่พื้นด้านหน้า ทำท่าสุนัขค่ะ ค่อยๆลดตัวลงทำท่าแพลงนะคะ ค่อยๆลดตัวลง อย่าเพิ่งทิ้งน้ำหนักนะคะ ทำท่างูค่ะ ค้างท่างูเอาไว้นะคะ ยืดแขนให้ตรงนะคะ วางตัวลงค่ะ มือประสานด้านหลังนะคะ และขาทั้งสองข้างยกขึ้นด้วย พยายามยกช่วงหน้าอกของผู้หญิงนี่ยกให้ขึ้นให้สูงที่สุดนะคะ อย่าให้หน้าอกติดพื้นนะคะ นี่คือท่าคันศรค่ะ วางตัวลงค่ะ เอามือวางไว้ที่พื้น มองไปด้านหน้า มองที่พื้นค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา เอามือจับไว้ที่ข้อเท้าค่ะ ดึงลำตัวเข้าแล้วยกขึ้นทั้งสองข้างเลยค่ะ ท่าคันศรค่ะ ต่อไปทำท่างู เลยมาทำท่าแพลงและท่าสุนัขค่ะ ยืดลำตัวไปด้านหน้าทำท่าแพลง ทำท่าสุนัขค่ะ ชันขาขึ้นมาค่ะ ข้างใดข้างหนึ่ง ขาหลังวางไว้ที่พื้นค่ะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะ ใช้มือของขาด้านที่ชันขึ้นมา วางไว้ด้านในของท่อนขา ช่วงน่องนะคะ วางมือไว้ที่พื้น เท้าเอาไว้ยืดมืออีกข้างหนึ่งสูงขึ้นไปด้านบน มองขึ้นไปที่ปลายมือค่ะ ค้างท่านี้ไว้หายใจเข้าออกค่ะ ค้างท่านี้เอาไว้ค่ะ ชันขาขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนสลับข้างขึ้นมา ทำเช่นเดียวกันนะคะ นำมือวางไว้ด้านในของน่องค่ะ ชูมือขึ้นให้สูงที่สุดนะคะ พยายามบิดลำตัวให้มากที่สุด ขาหลังเหยียดตรงตั้งตรงเอาไว้เท้ารับน้ำหนักเอาไว้ มือประกบที่พื้นนะคะ ทำท่าแพลงค์ค่ะ ทำท่าสุนัขค่ะ พยายามย่อตัว เอามือผ่านใต้สะโพกขึ้นมาเหมือนท่านมัสการค่ะ ต่อไปเป็นท่าคูลดาวน์ทำท่า triangle หรือท่าสามเหลี่ยมค่ะ เท้าทั้งสองหันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หากหันไปทางขวาก่อนก็เท้าทั้งสองหันไปทางขวาค่ะ มือแตะที่พื้นด้านใน เปลี่ยนสลับข้างค่ะ ยืดมือขึ้นนะคะ พยายามบิดลำตัวให้มากค่ะ ต่อไปเป็นท่า นักรบค่ะ ชันเข่าข้างใดข้างหนึ่งไว้ ขาหลังเหยียดเอาไว้นะคะ ย่อตัวลงค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ถ้านักรบพยายามค้างเอาไว้ให้นานที่สุดนะคะ กดตัวลงให้ต่ำ ต่อไป <coughs> วางมือทั้งสองไว้ด้านหน้าค่ะ ค่อยๆนั่งลง นั่งลงไปที่พื้นเลยก็ได้นะคะ ทำท่าโต๊ะค่ะ มือทั้งสองข้าง ปลายมือหันไปทางเดียวกับปลายนิ้วเท้า ยกลำตัวขึ้นคล้ายสะพานโค้งค่ะ ยืดแขนให้ตรงพยายามกดลำตัวให้ต่ำและยืดแขนให้ตรงค่ะ ทำท่าสะพานโค้งครึ่งหนึ่งค่ะ ดังภาพค่ะ ท่านี้พยายามให้ปลายนิ้วเท้าชิดกับพื้นไว้นะคะ ค้างท่านี้ไว้ค่ะ ต่อไปทำท่านี้ค่ะ ดังภาพคล้ายๆการแตะสลับด้วยข้อศอกนะคะ แต่จะทำให้ท่านี้แข็งแรงก่อนนะคะ ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้นจากพื้นค่ะ ลำตัวยกขึ้นจากพื้นค่ะ มือทั้งสองข้างชี้ไปทางนิ้ว นิ้วเท้า ค้างท่านี้ไว้นานที่สุดค่ะ